สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะ เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเม้าท์สนั่นจ้า เพราะดาราสาวร่างอวบรายหนึ่งค่ะ สร้างกระแสเนี่ยไม่ขึ้น พร้อมกับมีการแซะค่ายด้วยนะ บอกว่าปั้นให้เนี่ยก็ไม่ดัง ต้องกลืนน้ำลายตัวเองกลับไปซบค่ายเก่า ว้าว คุณผู้ชมค่ะ มีเรื่องตื่นเต้นอีกแล้วค่ะ ใครกันนะช่วงนี้เนี่ยในวงการบันเทิง ขยันมีการบงการบ้านผุดคำใบ้ต่างๆออกมา ให้เหล่าบรรดาขาเผือกขาเม้าท์เนี่ยต้องกลับมาสืบเป็นการบ้านกันอย่างหนักค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะ มาดามกุ๊งกิ๊งเนี่ยได้ออกมาเผยถึงเรื่องราวสุดแซ่บแซ่บจริงๆของดาราสาวร่างอวบรายหนึ่งค่ะ ที่พยายามจะสร้างกระแสแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็สร้างยังไงยังไงก็สร้างไม่ขึ้นนะคะ เลยจะต้องมีการกลืนน้ำลายตัวเอง ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องไปดูกันเองจ้า คืออย่างนี้นะคะ มาดามกุ๊งกิ๊งเนี่ยได้ระบุว่าเรื่องของสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของดาราสาวคนหนึ่ง ชีเนี่ย เป็นสาวอวบใช่ไหม แต่ว่าชีเป็นคนที่หน้าสวยนะ แต่ติดที่ว่าหน้าเธอเนี่ยไม่ใช่โทนนิยมอ่ะ เลยถูกมองว่าสวยแบบตลกตลกอ่ะ ก็ไม่ได้สวยเลิศอะไรขนาดนั้น ไม่ได้สวยปังอะไรขนาดนั้น อ๋อ ลืมบอกคือชีเนี่ยอวบๆหน่อย แล้วก็ไม่ได้เป็นนางเอกนะ เป็นดาราสาวธรรมดานี่แหละ ร้องเพลงได้ไหม ก็ร้องได้ปกติ เอาจริงๆเนี่ยนิสัยของชีก็คือถูกลือเสียงเล่าอ้างมานานว่าชีเนี่ยเป็นคนที่มีองค์ประมาณนึงนะ ก็คือเรื่องมากพอสมควร ทั้งที่ก็ไม่ได้ดังมากมาย แล้วก็ไม่ได้สวยเลิศเลอขนาดนั้น ไม่ได้เป็นนางเอกด้วย ย้ำอีกรอบ แต่ก็อยากจะเรื่องมากนู่นนั่นนี่ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยค่ายก็รักแล้วก็เอ็นดู เพราะว่ายังไงดีอะ เอ็นดูเธอดีอะนะ ต่อหน้าผู้ใหญ่ก็จะมีคน ดูเอ็นดู แล้วก็เป็นคนที่มีอำนาจในค่ายเนี่ย เอ็นดูอะนะคะ แต่ชีเนี่ยเรียกได้ว่า คนต่ำกว่าเนาะ ชีก็เหยียดสุดชีวิตอะนะคะ เหยียดสุดชีวิตเลย ทั้งนั้นที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้มาจากพื้นฐานคนที่ดีอะไรขนาดนั้น ไม่ได้คุณหนูอะไรขนาดนั้น แต่ฉันก็ทำไมอะ ฉันไม่ได้เป็นคุณหนู แต่ฉันอยากจะถือตัวจบนะ ทีนี้ค่ะ เรื่องของวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แฉเรื่องนี้อย่างเดียวนะคะ แต่ขอแฉก่อนหน้านี้ที่ชีพูดไว้กับค่ายหนึ่งบอกว่าอยากไปอิสระ อยากไปทำธุรกิจ แล้วก็จะใช้วิธีกลยุทธ์การสร้างกระแสที่ร่ำเรียนมาทั้งหมดเนี่ยต่อยอดตรงนี้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยบอกตรงๆว่าชีก็ทำได้นะ เป็นกระแสทุกเรื่องเลยนะ ให้สังคมเนี่ยด่าแล้วก็ต่อว่าอยู่พักใหญ่นะคะ โดยรวมๆแล้วเนี่ยดาราสาวร่างอวบเนี่ยชีถือว่าดีกว่ารุ่นน้องในค่ายแล้วก็คนอื่นมาก ก็คือมีคนด่าแล้วก็มีชื่อในข่าวอยู่เสมอๆเลย แต่อย่างที่บอกค่ะ เพราะว่าความเสร่อของชีเนี่ยทำให้คนเกลียดเพิ่มขึ้นไง สร้างกระแสไม่ดูตัวเอง แล้วก็สร้างกระแสเนี่ยไม่ดูคนที่ไปเกาะด้วยว่าเขาไม่ได้โอเคแบบ เขาไม่โอเคมากๆประมาณนี้นะคะ ทีนี้ค่ายชีอ่ะใจดีนะ ก็ให้ชีไป แต่ชีก็คงจะรู้ตัวมั้งว่าไม่น่าจะไปรอดทีเดียวแหละ ก็เลยเหยียบขาข้างหนึ่งไว้ที่ค่าย แล้วก็ยังไม่ยอมไปจากค่ายซะทีเดียวกึ่งกึ่งก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะคะไม่กล้าออกมาเต็มตัว ใช้วิธีรับงานเองแล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับค่ายแทน ซึ่งค่ายเนี่ยก็ยังโอเคอยู่ เพราะเอ็นดูที่น้องเนี่ยเป็นเด็กดีทีนี้ค่ะ เดียนเนี่ยดันไปเจอแหล่งข่าวคนหนึ่งที่ทำงานใกล้ชิดกับชีสมัยก่อนมา ด้วยความที่บังเอิญไปเจอที่สำเพ็งอะไรใดๆก็แล้วแต่เนี่ย นางเนี่ยไปเลือกซื้อของแล้วก็หยุดกินข้าวกัน ก็เลยมีการแลกเปลี่ยนเรื่องราวกันนิดนึง ซึ่งในความว่าชีเนี่ยไปออกฤทธิ์ไว้เยอะในค่าย เรื่องมากนั่นเรื่องมากนี่ จนผู้บริหารเนี่ยได้ยินแล้วก็เริ่มเชื่อ เลยจะปล่อยสัญญาชีไป แต่ชีก็ยังยืนยันว่าจะแบ่งเงินให้ค่ายต่อไปนะอ่ะค่ายก็โอเคไม่ว่า แต่ปรามต่อว่า อย่าเรื่องมาก ชีก็รับปากค่ะไม่ปฏิเสธโอเคได้หมดนู่นนั่นนี่แต่ต่อมาการสร้างกระแสของชีเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นต่างแต่ว่ายังไงอะคนด่าก็ไม่ได้เพิ่มเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าไม่มีใครจ้างด้วยอะเนาะตอนนี้ไปออกรายการเอ่ยอะไรเอ่ยโควิดก็แรงด้วยแถมคนที่ให้จิ้นด้วยแต่ละคนเนี่ยก็ส่ายหน้าไม่ขอรับข้อเสนอพร้อมกับบอกว่า เปิดข่าวมามันรู้สึกยังไงอะมันก็ไม่เหมาะสมอะเสียใจก็เลยเทชีไปเลย แล้วเขาก็ไม่โอเคเนาะชีก็โมโหบอกฉันออกจะดังแล้วก็ออกจะสวยตัดมาที่ผู้ชายของชีแต่ละคนเนี่ยไปขอเขาจิ้นด้วยเขาก็ไม่เอาทั้งนั้นจ้ะเขาไม่อยากเล่นด้วยงานนี้ค่ะชีก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่างานก็หดก็ถอยเนาะเงินก็ไม่มีแถมยังการสร้างกระแสเนี่ยที่ร่ำเรียนมาเนี่ยก็ไม่ได้ผลซะและชีก็เลยเดินหน้าเอาผลไม้กระเช้าใหญ่ไปขอขมาผู้ใหญ่แล้วก็ขอต่อสัญญาต่อไปไม่ยอมออกเด็ดขาดซึ่งผู้ใหญ่เนี่ยก็เบรกชีว่าเอ้าไม่แซะค่ายอีกแล้วหรอว่าปั้นมาทำไมไม่ดังทำไมไม่ให้ชีดังสุดๆให้ชีดังสุดๆก็ไม่ได้ชีก็ยิ้มแบบแห้งๆก่อนที่จะบอกว่าอ๋อ ไม่หรอกค่ะรักค่ายตลอดเลย ไม่เคยแซะเลยแล้วก็ขออยู่ต่อไปพอชีออกมาจากห้องผู้บริหารเนาะก็โดนคนที่ชีเนี่ยเคยเหยียดแซะทันทีว่ากลืนน้ำลายตัวเองนึกว่าจะไปที่ไหนรอดโอ้โห ที่แท้ก็แค่ปากดีชีก็เลยได้ยินดังนั้นใช่ไหมคะโมโหหนักมากค้อนแรงเลยซึ่งก็ผ่านมาค้อนแหล่งข่าวของเดียนด้วยนั่นเองก็จบด้วยประการฉะนี้ว่าชีเนี่ยไปไม่รอดเด้อซบค่ายเก่าไปอีกงานนี้ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่มาดามกุงกิ๊งเนี่ยออกมาแฉแล้วก็ออกมาเล่าเรื่องราวนะคะทำเอาบรรดาขาเผือกขาเม้าท์เนี่ยต่างก็ต้องทำการบ้านอย่างหนักแน่ๆเลยหลังจากที่ได้เห็นเรื่องราวคำใบ้ปริศนานี้ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าหวยจะมาออกที่ดาราสาวร่างอวบคนไหนนะคะว้าวมากค่ะข้อมูลนี้นะคะเรียกได้ว่าข้อมูลก็แน่นมากจ้ะสาวอวบนะจ๊ะ คุณผู้ชมคิดว่าดาราสาวอวบเนี่ยมีใครกันบ้างแล้วใครพอจะเดาได้ ก็สามารถมาคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม